ครับผมตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวนะครับนำโดย เจ๊ดอกเรานะครับเจ๊ดอกตลาดแตกนะฮะ ช่วงระหว่างที่กลับมาจากเขาค้อนะครับนะฮะ <laughs> ลงมาจากถนนอะไรนะลื่นฤดีเหรอฮะก็พอดี คาดไหมใช่ไหมเหรอ คาดไหมนะก็เลยจะต้องจอดกลางคันกันนะฮะ <laughs> เหม็นกุ๊บเลยนะฮะโอ้ยใจคอไม่ดีแต่ตอนนี้รู้สึกว่า หายแล้วนะฮะรถก็เลย ไปจอดคอยอยู่ด้านล่างนะฮะ สมาชิกทุกท่านก็เดินลงมากันนะฮะพร้อมกับ เจ๊ดอกด้วยนะหอบแฮกๆเลยเป็นหมาเลย <laughs> นะฮะ นี่นะฮะถ้าหากว่าขึ้นเขาค้อนะครับถ้าหากอย่างไรแล้วก็ จะต้องเกิด เหตุการณ์แบบนี้นะนี่ไม่ใช่เทศกาลนะฮะถ้าหากว่าเป็นเทศกาลนะยิ่งมากกว่านี้นะครับนะฮะอันนี้ไอ้คุมที่เห็นนี่คือเจ๊อ่อนนะเนี่ย <laughs> นะ <laughs> ขโมยนะขโมยผ้าห่มมาจากฟาร์มผักไคโดนะฮะ ของสุนันี้นะฮะร้อนกันนะ <laughs> นะครับดูกันนะครับนี่นะนี่นะ ช่วงระหว่างที่ลงมาจากลื่นดีนะฮะขาลงแล้วนะครับนี่เลยฮะสมาชิกทุกท่านนะดูเอานะครับนี่นะนี่คือนะฮะนักท่องเที่ยวตัวจริงนะตัวยง <laughs> นะ
เอาจ้างเขาไป
นะฮะ
ในป่า
นี่เลยนี่เลยนี่คือเจ๊สำรวยนะสู้ตายสู้ตายนะสู้ตายสู้ตายนะครับ นะ ตรงไหนไม่รู้เนี่ยตรงไหนไม่รู้เนี่ย
ตรงนี้ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนี่คืออะไรเดี๋ยวดูเส้นทางสิจะได้รู้นะครับว่าตรงไหนนะฮะนี่เลยนี่เลยเนี่ยนี่คืออะไรเอ่ยนะดอกรักไม่ใช่คนบ้านนี้นะครับก็เลยไม่ทราบนะฮะว่าตรงนี้คืออะไรนะฮะนี่เลยนี่เลยทำไมเหรอเจ๊ทำไมเหรอ เจ๊ ทำไมเหรอเจ๊ เหรอ <laughs> ทางจอดอะไรนะฮะน่ะกรุณาอย่าจอดขวางทาง นะฮะ <laughs> อันนี้เจ๊ไปทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลยเก็บคลิปไว้นะครับอันนี้คือเจ๊สมจิตนะเจ๊สมจิตนะได้มาเที่ยวเขาค้อสมใจนึกแล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนะครับนะฮะสวยนะครับประทับใจนะครับนะเพิ่ง ลงมาจาก ฟาร์มผักไคโดของเฮีย สนิทนะฮะนะ ของเสียสนิทนะฮะกับสุนันินะครับนะฮะที่บ้าน5นะครับนะตอนนี้เกิดนะฮะ รถนะฮะคาดไหมใช่ไหมฮะคาดไหมฮะนะก็เลยจอดไปคอยอยู่ด้านล่างนะฮะแต่พวกเราก็เลยเดินลงไปโอ้นู่นเห็นแล้วนู่นเห็นแล้วนู่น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 นะฮะนะหนูเห็นอยู่นู่นนะเดี๋ยวซูมสักหน่อยสิ ซูมสักหน่อยสินี่เลยนะนี่เลยนะฮะนี่เลยนะฮะ นะฮะคุณพิเชษนะครับดอกที่3นะครับนะเป็นโชเฟอร์นะครับกำลังสนุกกันเลยนะฮะกำลังสนุกกันเลยนะพอดีได้กลิ่นไหม้นะก็เลยรีบลงมาแล้วก็เอาหินนะหนุนล้อกันนะฮะ เอ้ยคุณพระคุณเจ้าช่วยนะฮะไม่ให้เป็นอะไรมากกว่านี้นะครับนะฮะกำลังชมเลยนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ <laughs> ไอ้งั้นเดี๋ยวเรา stop ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเนาะโอ้ยเดินยิ่งปวดขาอยู่